มันของไม่ค่อยมี ของไม่ค่อยมีเยอะแล้ว อืม เสื้อกันหนาวไม่ค่อยมีละ มันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยในนี้ อืม มันไม่มีอะไรน่าสนใจเลย <coughs> ว่าจะมาดูของร้านมือสองแต่ว่า มันไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะทุกคน อืม ของน้อยมาก ปกตินี่ของจะเยอะ ปกติของจะเยอะนะทุกคน อืม อันนี้อะไรอ่ะนกฮูก นกฮูก ไฟหรือเปล่า อ่า สำหรับไว้ใส่ไฟแน่เลยเนี่ย อืม ปกติของจะเยอะนะ แต่ช่วงนี้ของไม่ค่อยเยอะ ซานตาคลอสหนึ่งปอนด์ อืมซานตาคลอสหนึ่งปอนด์ เดี๋ยวนี่ แก้ว อันนี้ก็ปอนด์ หนึ่งปอนด์เหมือนกัน เออ หนึ่งปอนด์ก็สี่สิบ สี่สิบกว่าบาทนะทุกคน จอกไฟ อืมซานตาคลอสอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็น สองปอนด์ห้าสิบ เออ เป็นเหมือน ถ้วย กาแฟ จะมาดูของตกแต่งคริสต์มาสอ่ะทุกคน อืม <coughs> ของไม่ค่อยมีแสดงว่าเขาขายออกเยอะแล้ว ต้นคริสต์มาส อืม รองเท้า โอ้โห ส้นแหลมปี๊ดเลยทุกคน อันนี้เท่าไหร่ อันนี้สี่ปอนด์นะ สี่ปอนด์ สี่สี่สามสิบหก สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบกว่าบาท บูทยาวก็มีทุกคน อ่า แต่ถ้า เอมี่ใส่ก็คงนู่นอะถึงต้นขานู่นอะอืม ก็คงจะประมาณนั้น อันนี้มุมรองเท้า เสื้อผ้าไม่ค่อยมีทุกคน แต่บูทอันนี้ คู่ใหญ่มาก อันนี้ อันนี้แปดปอนด์ คู่ใหญ่ อืม อันนี้ร้านมือสองนะทุกคน อืม เอมี่มาดูของร้านมือสอง ว้าว รองเท้าอันนี้ เป็นร้านมือสองนะคะ กระเป๋าก็มีทุกคน อืม ปกติเอมี่จะมาร้านนี้บ่อยเนาะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกของจะไม่ค่อยมี กระเป๋าใบนี้เท่าไหร่ กระเป๋าใบนี้สี่ สี่ปอนด์นะทุกคน สามร้อยกว่าบาท อืม กระเป๋าหนัง อืม กางกงกางเกง มีแต่ ดูนะ ไซส์ใหญ่ๆเลย มันไม่ใช่ไซส์เรา <laughs> ไซส์ยี่สิบสองนะทุกคน เออ มีไซส์เล็กไหม ไซส์แปด กางเกง เกงวอร์ม กางเกงวอร์มตัวเท่าไหร่ ห้าปอนด์ โอ้ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว กางเกงมีแต่ตัวใหญ่ๆทุกคน เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันไม่ใช่ไซส์เรา เรามันต้องไซส์มินิ หมวก หมวก สามปอนด์นะทุกคน อืม หมวกสามปอนด์ อืม ของเล่นเด็กน้อยก็มี ของเล่นเด็กน้อย sorry
Thank you.
<laughs>
Thank you all.
ชุดนอน ชุด เอ่อ นะ ทุกคน มุมชุดนอน อันนี้ก็จะเป็นชุด วิงวิง ของไม่ค่อยมี อืม ปกติเอมี่จะได้เสื้อกันหนาวจากร้านนี้แหละบ่อยมาก แต่ว่าวันนี้ของไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งกันทุกคน อันนี้รองเท้า รองเท้าบูท อืม รองเท้าบูท ถุงมือก็มี ถุงมือสามปอนด์ เออ จะไปดูอีกร้านหนึ่งกันทุกคน มัน มันไม่มีอะไรที่เราโดนใจอ่ะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวออกไปดูอีกร้านหนึ่งกัน <coughs> ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้เอมี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เป็นกำลังใจให้เอมี่หน่อยค่ะทุกคน อืม Hi hi Rasta where is uh I I in the second hand shop, but now I walk out now, so I go to another shop. Yeah, but still second hand shop. Hi hi Ka Kamija hi hi. We go another shop now. It said no dog and no smoking. Please do not leave donation outside when the shop is closed. อ้อร้านนี้ ร้านนี้ปิดนะคะทุกคน ร้านนี้ปิด Yeah, close for lunch. อ่า The shop is closed for lunch. So where we go then? Where we go? Um เดี๋ยวไปดูร้านนี้ Yeah, okay. Another shop, they just close for lunch. Thank you very much. Where are you? I'm in Newport, Newport, Wales. So I just come to look another shop. Is the vegetable shop. Yep. It's banana is quite big. Yep.
Somebody said you had loads of them.
Yeah. Hello. Excuse me. Um, can I take a video? Thank you.
Yeah, somebody said you had like Bluetooth speakers and that. You can connect your phones on.
Mm-hmm. Potato, pumpkin. Yep.
Is that is that is that fine if I'm speaking to you?
Um,
Ah, okay. I thought you was Ben Pineapple. I thought it was um,
Thank you. You are in the U K. Yes, I'm in the U K. Yeah, in Wales. I'm in Wales. So the vegetable shop is um I not interested with anything in there because I got banana, I got potato, I got orange. So what they got in the shop, I got it. <laughs> So I, I don't need it. So I have to look for another shop. Yeah, maybe I go in the town. Pop, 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 pop. <laughs> Maybe I'm going to the town. So I walk from here to the town about ten minutes. Yep. No. <laughs> I'm single. <laughs> Can we go to see another shop? I like red color. Yep. I like red color. เดี๋ยวเดินไปดูเอ่อ เดี๋ยวเราไปเดินเดินในเมืองกันทุกคน Nice. I'm going to Wales to marry you. <laughs> Uh, you joking. <laughs> Where are you from? Ah, you in London. Yeah. It's not far. About three hour. Three hour travel. Yep. Mm. I'm walking to the town now because that shop is um not too much stuff in there.
I've been there so many times now, I don't
Today is not too cold. How the weather in London? <laughs> ดวงกนูน In ดวง in ดวงดวงกนูน คามิจ้าคามิจ้า you are in ดวงกนูน Sunny and cold. Yeah, today is the sun out. Yeah, but still cold. Yeah, nine degree today. Nine degree. Yep. But it's good for me to walk, so make my body is warm. Yep.
Make my body warm. Sunny today. Look the sun. Sun to my eyes. Oh no. No, <laughs> I not go to London. But when I go to London, it mean um when I have to go on the plane to go to Thailand. Yep. I have snow about um last month. Yeah. First time in Wales. Yep. Where are you from? I'm from Thailand. Yep. I'm from Thailand. Win, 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 win. Yeah. Nice. Thank you. I like snow. Yeah, I, I like to see snow. I don't know why. Maybe in my country we don't have the snow. When snow come, I really exciting. Yeah. No, sorry, I can't. I cannot give you your. I cannot give you my number. Yeah. I walking to the town. Please put like for me and subscribe for me, please. For make me feel good. And I can make a video for you. Yep. I wish. อืม ไปค่ะทุกคน เดินไปในเมืองกัน เดินท้าลมหนาว ท้าลมหนาวค่ะทุกคน แบบสิบนาทีคงจะไม่ใช่แล้วล่ะค่ะทุกคน มันก็ไกลอยู่เนาะ เออ ประมาณ อันนี้เราไลฟ์กี่นาทีแล้ว สิบห้านาที Oh, thank you very much, Kamija. Thank you very much for subscribing me. Thank you. Where are you from, Kajama? Uh, Kamija. Where are you from? <laughs> Thank you. <clears throat> Today is sunny. Yeah, it, it's not too cold. แดดออกดีมากทุกคน แดดออกดีมากเลย เดินเดินไปกว่าจะถึงเมืองนี่ก็คงเอ่อจะเหงื่อแตกแล้วค่ะทุกคน อืม อืม เริ่มร้อนแล้วทุกคน อืม When I come to you, I will see you. I hope so. <laughs> Busy, busy today. The traffic is busy. Mm. Oh, it's long, long way. I don't think it's ten minutes. Is is okay if I ask how old are you? Um, yes. Oh, me forty-three. forty-three years old. Yep. The traffic. Traffic a bit. I have to wait for the traffic light. Yeah. Help. Uh, somebody they cannot wait. Busy, busy today, busy. Mm. Sunny.
Say no. No. <laughs> อืม พอจะข้ามก็ไม่กล้าข้ามนะทุกคน เออ The red light red light on my side, but I don't know be- because it's too big traffic. Yeah. So maybe I pass this way this time. Yes. Okay. And now I have to go up on the bridge. อืม ขึ้นสะพานก่อนทุกคน It's the long, long way. Yeah. I have to walk up on the bridge ทุกคน อืม เดินไปหาหมู่เว้าไปละค่ะทุกคน อ่า Now I feel hot. Uh, I feel hot. Summer or winter. <laughs> Yeah. Yeah. Only today. Today is very sunny. The weather is change like that every day. Some day is rain. Some day is cold. Some day is sunny. เออ มองไม่เห็น Same ใช่ไหม อืม คามิจ้า where you from? เออ Where you from? Good exercise for me. Yep. เดินออกกำลังกายค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้เดินบ่อยนะทุกคน พาลูกเดิน อืม แต่ แต่ช่วงเนี้ย ไม่ค่อยได้เดิน เพราะมันหน้าหนาวแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน <laughs> What is mean? Where you from? That's the flag is what is mean? I'm not quite sure. Yeah, but I don't think it's Thailand. Uh, look, I will show you. เออ ตอนนี้น้ำมันจะลดนะทุกคน เออ this time the water is gone down. Yeah, and it will come up in evening. Yeah, I walk up on the bridge. Yes, it's the nice view. Nice view. Mm. Nice view. That's the way I'm going. Mm. เริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบ No rush. เออ Today I have time, full time. โอ้ มองลงไปแล้วหวาดเสียว หวาดเสียวมากทุกคนมันลึกมาก เดี๋ยวจะให้ดูอีก เออ It's very deep. If I jump in there, oh, I will be dead. Yeah. เออ Look at that. เออ ลึกมากค่ะทุกคน เดินมาได้ประมาณครึ่งทางนะทุกคน I have to go. Okay. Thank you very much. Bye bye. Thank you very much. See you next time. อืมเดินไปเรื่อยๆค่ะ ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะทุกคนไม่รีบ เราไม่รีบ เออ วันนี้วันปล่อยผีค่ะ ผีก็ไม่รู้จะไปลงหลุมไหนนะคะเนาะอืม ก็เดินไปเรื่อยแหละค่ะ เดินไปเดินไป อันนี้ ครึ่งทางแล้วนะทุกคน ตอนแรกว่าสิบนาทีมันจะไม่ใช่แล้ว ได้ครึ่งทาง คนส่วนมากเขาก็เดินนะทุกคน อืม ฝั่งโน้นอ่ะเขาก็เดินกัน คนแก่ด้วย เห็นไหม อืม ไม่ใช่มีเฉพาะเรานะ เออ ไม่ใช่มีเฉพาะเราที่เดิน วันนี้รถก็จะติดหน่อยนะทุกคน รถเยอะเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์รถเยอะ อืม หาเพื่อนคุย หาเพื่อนคุยค่ะทุกคน เดินไปในเมือง ไปดูว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ให้เราพอ ได้เปิดหูเปิดตาเนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว อืม พอได้เปิดหูเปิดตาค่ะ